สวัสดีค่ะ ครูจิ๊ดมารายงานผลการเตรียมความพร้อมและวิธีการสอนออนไลน์ของห้องเรียน อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง นะคะ ครูจิ๊ดเริ่มจากให้ครูอ้อยเชิญเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อเข้าไปพูดคุยและนัดหมายกับผู้ปกครองในการเรียนออนไลน์ ห้องเรียน Zoom และห้อง Edmodo ของครูจิ๊ดนะคะ หลังจากนั้นครูจิ๊ดก็ได้ สร้างไลน์กลุ่มห้อง อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง เปิดห้องเรียน Zoom เปิดห้อง Edmodo แล้วก็เชิญให้นักเรียนเข้าห้อง Edmodo ของครูจี๊ด ตอนนี้มีนักเรียนเข้าห้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนค่ะครูจี๊ดเริ่มทำการเปิดห้องเรียน Zoom ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ มีนักเรียนเข้ามาเรียนห้องเรียนวันแรกของครูจี๊ด สิบสี่ คนค่ะ และหลังจากนั้นครูจี๊ดก็ได้พูดคุยกับนักเรียนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเรียนในวันถัดไปนะคะ ครูจี๊ดเริ่มเปิดสอนในวันที่ สอง จนถึงวันที่ สิบห้า นะคะ มีนักเรียนเข้ามาเรียนจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่านักเรียนก็ได้มีการฝึกการเรียนห้องเรียนซูมมาจากครูอ้อยบ้างแล้วนะคะ ทำให้นักเรียนสามารถเข้าห้องเรียนซูมกับครูจี๊ดได้เร็วขึ้น ครูจี๊ดได้กำหนดเวลาให้กับนักเรียน เอ่อ เป็นเวลาช่วงบ่ายโมงตรงของทุกวันนะคะ ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นเวลาที่รองณรงค์นัดหมายให้ครูเข้าห้องเรียน ห้องเรียนซูมของครูเนี่ยเวลาสี่โมงนะคะ ครูจี๊ดก็เลยจัดให้นักเรียนเข้าห้องเรียนเวลาบ่ายโมง แต่หลังจากที่รองณรงค์เปลี่ยนเวลามาเป็นบ่ายโมงตรง เหมือนเดิมนะคะ ครูจี๊ดก็เลยได้มีการแก้ไข จัดเวลาเรียนให้กับนักเรียนใหม่นะคะ โดยการจัดตารางสอนให้กับนักเรียน แล้วก็เพื่อไม่ให้กระทบกับ เวลาเรียนของนักเรียนที่มีการเรียนออนไลน์จากศูนย์ติวต่างๆด้วยนะคะ ครูจี๊ดก็เลยจัดตารางสอนให้กับนักเรียนในวันจันทร์เวลา สิบโมงถึง สิบโมงสี่สิบ วิชาภาษาไทย วันอังคาร สิบโมงสี่ถึง สิบโมงสี่สิบ วิชาสังคม วันพุธ เก้าโมงถึง เก้าโมงสี่สิบ วิชาภาษาอังกฤษ วันพฤหัสบดีนะคะ เก้าโมงถึง เก้าโมงสี่สิบ วิชาภาษาอังกฤษ วันศุกร์ สิบโมงถึง สิบโมงสี่สิบ วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะสอนสลับสัปดาห์กันนะคะ และช่วงนี้ครูจี๊ดก็ได้ดำเนินการสอนห้องเรียนซูมนะคะ ในวันจันทร์ครูจี๊ดก็เปิดสอนวิชาภาษาไทย ซึ่งมีการเรียนการเรียนสดนะคะ โดยครูจี๊ดนำสื่อจากสื่อต่างๆนะคะ มาใช้กับนักเรียนให้ตรงกับหลักสูตรนะคะ แล้วก็ได้ทำคลิปวิดีโอย้อนหลัง เพื่อให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าห้องเรียนซูมได้ สามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ และในวันอังคารนะคะ ครูจี๊ดก็ให้ครูเจี๊ยบได้ดำเนินการติดต่อกับผู้ปกครองโดยตรง ส่วนวันพุธ ครูจิ๊ดก็จะเข้าห้องเรียนซูมกับ Teacher มิเชลนะคะ โดย Teacher มิเชลจะส่งลิงก์ห้องเรียนซูมมาให้ครูจิ๊ดแล้วครูจิ๊ดก็จะส่งให้กับไลน์กลุ่มของผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วครูจิ๊ดก็จะเข้าไปเช็คจำนวนนักเรียน แล้วก็เข้าไปในห้องเรียนของ Teacher ด้วย ส่วนวันพฤหัสนะคะก็จะเป็นการ ส่งคลิปวิดีโอของ Teacher มิเชลให้กับ ไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง ซึ่ง Teacher จะส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูจิ๊ดสองคลิปวิดีโอนะคะ โดยในวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นการเรียนในคลิปวิดีโอ ซึ่ง รองดิวก็ได้ให้ Teacher มิเชลเนี่ยมาช่วยสอนให้กับห้อง อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง โดยการเข้าห้องเรียนซูมหนึ่งวันครูจิ๊ดก็จะจัดให้เขาเข้าห้องเรียนซูมในวันพุธ หนึ่งวัน และวันพฤหัสก็จะเป็นการส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูจิ๊ดสองคลิปวิดีโอนะคะ ส่วนวันศุกร์นะคะครูจิ๊ดก็สอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยเข้าห้องเรียนซูมสอนสดนะคะนำสื่อต่างๆมาเรียนกับนักเรียน แล้วก็ทำคลิปวิดีโอย้อนหลัง ส่งให้ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าห้องเรียนซูมได้ สามารถไปเปิดเรียนย้อนหลังได้นะคะ อันนี้คลิปวิดีโอของครูจิ๊ดที่ทำเสร็จแล้วมีทั้งหมด ห้า คลิป ซึ่งครูจิ๊ดก็ทำคลิปวิดีโอลงในช่อง YouTube ของครูจิ๊ดเองนะคะ โดยคลิปวิดีโอครูจิ๊ดทำมีวิชาภาษาไทย สาม คลิปวิดีโอ ก็คือการเรียนเรื่องไตรยางศ์อักษรสามหมู่ ซึ่งมีเวลา ห้า นาที สิบหก วินาที คลิปวิดีโอที่สองก็คือการผันอักษรกลางนะคะ มีเวลา เจ็ด นาที สิบห้า วินาที แล้วก็การผันอักษรสูง เจ็ด นาที แล้วตอนนี้ครูจิ๊ดก็กำลังทำคลิปวิดีโอการผันอักษรต่ำ ซึ่งยังไม่เรียบร้อยดีนะคะส่วนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มี สอง คลิปวิดีโอด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องการอ่านการเขียนจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ส่วนคลิปแรกครูจิ๊ดจะนำคลิปวิดีโอจากช่อง ดี แอล ที วี นะคะ มาตัดต่อแล้วก็ส่งให้ในไลน์กลุ่มของผู้ปกครอง ให้นักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนซูมได้นะคะ สามารถไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ ส่วนคลิปที่สองก็จะเป็นเรื่องการอ่านการเขียนจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน เช่นกันนะคะ โดยคลิปนี้ครูจิ๊ดจะตัดจะจัดทำขึ้นมาเองนะคะ โดยมีเวลา สี่ นาที ห้าสิบสาม วินาทีนะคะ การทำสื่อต่างๆในการเรียนห้องเรียนซูม แล้วก็การจัดทำคลิปวิดีโอย้อนหลังนี้นะคะ ครูจิ๊ดก็พยายามที่จะไปไว้ในทุกๆช่องทางที่ครูจิ๊ดมีนะคะ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนห้องเรียนซูมกับครูจิ๊ดได้นะคะโดยครูจิ๊ดก็นำสื่อต่างๆไปไว้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง ห้องเรียน Edmodo แล้วก็ Facebook ของครูจิ๊ดนะคะ ซึ่งตอนนี้ครูจิ๊ดก็มีเปิดห้องเรียน Zoom นะคะ แล้วก็มี ไลน์ แล้วก็มีห้อง Edmodo ที่สามารถเข้ามาดูกับครูจิ๊ดได้ ซึ่งตอนนี้ครูจิ๊ดก็ยังไม่ได้เปิดห้องเรียน Google Classroom นะคะ การส่งข้อมูลต่างๆเข้าไปในทุกช่องทางของครูจิ๊ดนะคะ ก็เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะเข้าเรียนห้องเรียน Zoom ได้ สามารถมาเปิดเรียนย้อนหลังไปกับเพื่อนๆได้นะคะ และในส่วนของการบ้านนะคะครูจิ๊ดก็จะสั่งไว้ในห้อง Edmodo แล้วก็ไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ ในห้อง Edmodo นี้นักเรียนซึ่งอยู่ในช่วงชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะยังไม่สะดวกเรื่องการส่งการบ้านในห้อง Edmodo ให้กับครูจี๊ดครูจี๊ดก็จะไม่ได้บังคับให้นักเรียนมาส่งการบ้านในห้องนี้นะคะ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็จะส่งการบ้านของนักเรียนให้กับครูจี๊ดในไลน์กลุ่มบ้างในไลน์ส่วนตัวบ้างนะคะครูจี๊ดก็จะทำการตรวจการบ้านให้กับนักเรียนทุกคนที่ส่งมาในไลน์ทั้งไลน์ส่วนตัวและไลน์กลุ่มครูจี๊ดก็จะได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองในทุกๆวันนะคะ จากการเรียนที่ผ่านมานะคะครูจี๊ดก็ได้เปิดการสอนห้องเรียนซูมเป็นเวลา หกชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ในช่องทางอื่นๆอีกนะคะ จากการสำรวจก็พบว่านักเรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ในช่อง ดี แอล ที วี นะคะครูจี๊ดก็ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของผู้ปกครองนะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถไปเปิดดูกับช่อง ดี แอล ที วี ได้นะคะ จากการที่เรียนผ่านมานะคะ นักเรียนให้ความสนใจเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ให้การสนับสนุนที่จะเข้าห้องเรียนซูมกับครูจี๊ดเป็นประจำในทุกๆครั้งนะคะ แล้วก็สามารถส่งการบ้านให้ครูจี๊ด ในทุกๆครั้งที่ครูจี๊ดได้สั่งไปนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าห้อง อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง นะคะ มีความพร้อมทางด้านการเรียนออนไลน์ เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ซึ่งมีส่วนน้อยที่ครูจี๊ดได้รายงานไปแล้วนะคะ ก็คือเพียงแค่ สี่ คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นห้อง อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง นะคะ ก็สามารถเรียนออนออนไลน์ได้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็คิดว่านักเรียนก็ยังคงให้ความสนใจกับการเรียนออนออนไลน์กับครูจี๊ดอยู่นะคะ แล้วก็ครูจี๊ดก็พยายามที่จะทำคลิปวิดีโอที่สอนให้กับนักเรียนในช่วงเวลาที่เหลืออยู่อีกสองสัปดาห์นี้นะคะ ก็พยายามจะทำคลิปวิดีโอออกมาให้กับนักเรียนเรียนตามเนื้อหาที่เรียนอยู่ในช่วงนี้นะคะ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ครูจี๊ดก็คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในการสอนออนไลน์ห้อง อี ไอ ซี ป สองทับหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ